สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้เมืองทุกคนเนาะค่ะ ที่เข้ามาชมช่องไร่ธนพรแม่ค่ะ อ่า อันคลิปที่สองเด้อค่ะ นี่ อี พี สองต่อจาก อี พี หนึ่ง ในคลิปที่แล้วค่ะ อ่า ในการเปรียบเทียบรถไถเด้อค่ะ ลงผานสามใบยี่สิบสี่ของจอห์นเดียร์กับ NEW HOLLAND เปรียบเทียบกันค่ะ อ่ะ มึงต่อด้วยค่ะ นี่พลังของจอห์นเดียร์ค่ะ พลังของจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์หกห้า E ค่ะ นี่โอ้ กำใบค่ะ นะคะพาไปเมืองล่อง ล่องของจอห์นเดียร์ ใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆ โอ้ โอ้โห โอ้ เพียงหัวเข่าข่อยเลย นี่ค่ะ คุณค่ะ NEW HOLLAND ใช้แปลงเดียวกันนะค่ะ หาไร ทีมงานเดียวกันค่ะ ของ NEW HOLLAND ไทย มาค่ะ กลับมาเมืองจอห์นเดียที่นี่ นี่ค่ะ มาแล้ว นี่ค่ะ เปรียบเทียบค่ะ ความลึก ความลึกของ JONE DEER ห้าศูนย์หกห้า E ค่ะ นี่ค่ะ ความลึกของเขา นี่ค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ สุดยอด อืม ความลึกของเขา มาบัดนี้พามาเมือง New Holland ค่ะ พี่ค่ะ New Holland มาค่ะ ตามไปเมือง New Holland ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้คือรถไถของไร่ธนพรเองเด้อค่ะนี่คันนี้ ที ที สี่จุดหกห้า Turbo Intercooler ไหมค่ะ อันนี้ออกมาจากซื้อมาจากไอ้ อืม อวยชัยแทรกเตอร์ อยู่เลิงนกทาเด้อค่ะ ยโสธรค่ะ ตัวนี้ ราคาเงินสดก็เก้าแสนกว่าๆค่ะ ถ้าเป็นเงินดาวน์ก็ตกไปล้านกว่าค่ะ ออปชั่นใหม่จัดเต็มเด้อค่ะนี่ มันเป็นตัวใหม่ของของ New Holland เลยค่ะ รุ่นนี้ สำหรับใช้ใน ในไร่ไหมค่ะ ไร่อ้อยไร่มันเนี่ย ตัวนี้พอดีใช้เลยค่ะ ที ที สี่จุดหกห้า น้อยกว่านี้ก็บ่ดีเด้อค่ะ ที ที สามจุดห้าศูนย์น่ะ หมายถึงว่าคำว่าดีมันก็ดีอยู่ดอกค่ะ แต่มันบ่เหมาะกับการมาเฮ็ดอ้อย เพราะว่ามันยกหางปลูกบ่ได้แหมค่ะ แต่ว่าตัวหกห้านี่ยกได้ค่ะ สบายเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ลงผานสามให้เบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ ที่คอยติดตามคอยเบิ่งมาตลอดแหมค่ะ เอ่อ ขอบคุณคุณวัชระเด้อค่ะ เพิ่นอยากให้ลงผานสามให้เบิ่งค่ะ มื้อนี้ก็เลยมาลงคลิปผานสามให้ให้เบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณ เอ่อ คุณที่ใช้ชื่อว่า อั่น ผมเองอะแหมค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นสาวกของ New Holland นี่ล่ะค่ะ มาถ่ายให้เบิ่งแล้วค่ะ มาลงคลิปให้เบิ่งแล้ว สาวกของ New Holland ค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมมาตลอดค่ะ มาค่ะ พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่งร่องความลึกของ New Holland ใกล้ๆค่ะ มา ไปเบิ่งก่อน รถของ New Holland นี่ค่ะร่องของ New Holland สำหรับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ อ่านกดติดตามหม้องที่มันเป็นตัวหนังสือสีแดงแดง ที่เขียนคำว่าติดตามนั่นแหมค่ะ อยู่อยู่ขวามือน่ะแหมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่กดติดตามให้เด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ ก็ดีใจหลายเด้อค่ะ ที่ช่องไร่ธนพร ได้มีโอกาสมา ถ่ายทำลงคลิปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้เบิ่งผู้ชมทุกคนค่ะ เพื่อว่าผู้ลางคนเพิ่นอยากศึกษารถอยู่ อยากเบิ่งรถไถจั่งซี้แหมค่ะ อยากเบิ่งรถไถ อยาก เปรียบเทียบเบิ่งว่า คันไหนดีบ่ดี รุ่นไหนดีบ่ดี ตัดสินใจซื้อหรือว่าตัดสินใจที่สิใช้บริการอยู่ก็ ก็เบิ่งรับเบิ่งรับชมได้เด้อค่ะ ในช่องไร่ธนพรค่ะ สิถ่ายลงคลิปซุมื้อนั่นแหละค่ะ เพราะว่าไร่ธนพรเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมัน ไถไร่ไถนาซุมื้อแหละค่ะ สิเอาลงให้เบิ่งซุมื้อค่ะ ของ New Holland กับ John Deere ค่ะ หวังว่า คลิปต่างๆทุกคลิปที่เอาลงในช่องไร่ธนพรน่ะสิเป็นประโยชน์ต่อผู้เบิ่งผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ใน อี พี สามเด้อค่ะ อันนี้เป็น อี พี สองเด้อค่ะนี่ ติดตามรับรับชมกันต่อคลิปที่สามเด้อค่ะเด้อ